มาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในร้านอาหารนะคะทุกคน ร้านอาหารเขาสวยใช่ตอนนี้นี่ไงมุมสวยอ่ะเขาจัดร้านสวยดีใกล้คริสต์มาสด้วยไง วันของเราก็มาวันลอยกระทงนะคะ ไม่ได้ตั้งใจมานะเนี่ยมาแบบปุ๊บปั๊บมากเลย ก็เลยเคยเคยมาอยู่ไงข้างในเขาก็จะเป็นที่รำวงที่เต้นที่เต้นลีลาเต้นกันเนาะเขาจะมีช่วงเสาร์อาทิตย์ แต่วันนี้เรามาวันพฤหัสเราก็เลยไม่ได้เต้นนะคะไม่งั้นก็จะมีเสียงเพลงเต้นรำวงก็จะมีแต่ก็ส่วนมากจะมากลางวันนะที่เห็นนะ ก็จะมีพวกสูงวัย ประมาณ นี่ก็เราก็ถ่ายร้านร้านเขาก็สวยดีนะข้างในแต่ข้างนอกมันเย็นไงด้านนอกอะเนาะ ปกติมาไม่เคยนั่งข้างในนะนั่งข้างนอกเพราะว่าจะมาช่วงอากาศร้อนไงหน้าร้อน เราก็จะมาถ่ายเรานะคะตอนนี้นะคะทุกคนเห็นกล้องไม่ได้ค่ะ เห็นกล้องก็ต้องถ่ายนิดนึง ตามสไตล์ของเรานะคะตามสไตล์ ตามสไตล์ชอบกล้องเห็นกล้องไม่ได้ แพ้กล้อง คนแพ้กล้อง แอคท่าแอคท่า นิดนึงนิดนึง ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วกำลังจะออกข้างนอกแล้วก็เลยถ่ายข้างใน แล้วเดี๋ยวก็จะกลับออกไปข้างนอกก็จะไปถ่ายข้างนอก วันนี้คนน้อยเพราะว่าอากาศเย็น คนไม่ค่อยเยอะด้านนอกนี่เงียบเงียบมาก อากาศเย็นอะข้างนอกนี่เงียบเลยไม่มีคนเลยเหรอเดินไปนี่เจอคนสองคนเอง ร้านสถานที่ฟ่างอยู่นะข้างนอกใหญ่อยู่ มีสนามเด็กเล่นมีอะไรพวกนี้ เราก็ถ่าย เห็นมุมสวยๆไม่ได้ค่ะชอบถ่าย งานของเราคือการถ่ายรูปมุมสวยๆเก็บไว้เนาะเก็บไว้ดู ไว้ดูว่านี่เราก็มาเที่ยวนะคะอันนี้ที่ฝรั่งเศสนะไม่ใช่เบลเยียม ห่างกันประมาณสี่สิบห้า ห้าสิบกิโลประมาณนี้แหละ ไม่ไกล นั่งมาแป๊บเดียว บรรยากาศก็ดีอยู่นะด้านใน เราก็เตรียมพร้อมค่ะเพราะว่าหนาวอยู่ข้างนอก ใส่กันไว้ก่อนอากาศเย็นไง อันนี้รอเขาไปเช็คบิลอยู่นั่งรอ นั่งรอผู้บ่าวไปเช็คบิล จะกลับแล้วแล้วก็จะจับผมตลอดค่ะสไตล์ของเราคือการจับผม ไม่ว่าจะอยู่หน้าไลฟ์หรือคลิป สไตล์สไตล์ของทิพย์เบลเยียมคือการจับผม สวยสวย เห็นมุมสวยๆไม่ได้ มืดข้างในมืดเขาไม่ได้เปิดไฟไง ด้านหลังอะมืด ช่วงนี้กี่โมงไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วบ่ายบ่ายสองหรือบ่ายสามประมาณนี้แหละ คนไม่ค่อยเยอะเจ้าของร้านน่ะ เจ้าของร้านเขาแต่งหนวดเขาหนวดเขาอย่างสวยนะ ทำหนวดแบบเป็นเป็นรูปอะเป็นรูปโค้ง เขาแต่งอะ เราก็ใส่มาเต็มที่ผ้าพันคอเตรียมมาพร้อม เดี๋ยวก็จะออกไปลอยกระทง <laughs> ไปหากระทงข้างหน้า กระทงอยู่ข้างทาง เก็บดอกไม้ <laughs> ความสุขเล็กๆของเราเนาะ บรรยากาศไงเราที่บ้านเขาก็ไปลอยกันสนุกสนานเนาะ เป็นวันของเราด้วยเนาะวันประเพณีของเรามันก็มีความรู้สึกนิด ก็เลยมาเที่ยวชวนกันมานะเนี่ยมาแล้วเนี่ยไปจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว พระเอก พระเอกเรา พระเอกในในช่องทิพย์เบลเยียมนะคะ นางเอกกับพระเอก ถ่ายนิดนึงชอบเข้ากล้องทั้งสองคน ชอบอยู่ในกล้องทั้งสองไง สไตล์ทั้งคู่เห็นกล้องไม่ได้ ชอบถ่าย กำลังจะออกไปข้างนอก แกก็ชอบถ่ายรูปไง คุยอะไรกันอยู่ <laughs> จำไม่ได้ว่าคุยอะไรกัน มุมสวยๆ <laughs> สงสัยจะจบแล้ว คลิปใกล้จะจบแล้วมั้ง ใกล้จะจบคลิปนั่นไง ไปแล้วโบกมือบายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็พอดีต้องปิดเพราะว่าเขาเปิดเสียงเพลงไง เสียงเพลงดังมาก เสียงเพลงแบบน่าเต้นด้วยนะ จอหลุยถามว่าจะเต้นไหม ไม่เต้นหรอกค่ะบอก ยังไม่ได้ feel ไง ถ้าได้ feel หน่อยก็จะเต้น จบคลิปแล้ว ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ